กราบสวัสดีผู้ชมมันด้วยนะครับผมวันนี้ในเกม Solo Leveling เกมที่รอคอยผมบอกเลย ผมนี่รอคอยมานานแล้วโอ้โหแปดกิกเลยเหรอ โอ้โหอุ้ยแอนิเมชันมาเลย อุ้ยโอ้โหภาพนี่มันแบบตามมังฮวาเลยนี่ว่ะ โอ้โหเอ้ยไม่ตามแล้วมึงเท่เกิน โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกันฮะ มาเสร็จยังน่าเสร็จแล้วแหละอันนี้นะครับ เกมนี้นะครับผมเป็นเกมมือถือนะครับแล้วก็มีในคอมด้วยนะฮะ พิมพ์ได้เลยครับว่า Solo Leveling นะ ครับก็จะขึ้นมาเลยครับ โอ้โหโอ้โหเท่จัดอันนี้ นี่ครับตอนที่ซงจินวูกำลังจะได้
I still can't believe.
การปลุกพลังครั้งที่สองนะครับผม เออมานะครับเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนอะไรมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้แหละ นะครับเมื่อกี้มันภาษาอังกฤษเนี่ยไม่อินไม่อินเลยนะฮะ ไหนดูดิ มาคราวนี้แล้วอินอินเลย
まさかこんなことが起こるなんて
นี่ ไปดูในเรื่องกันหน่อยนะครับ
思ってもみなかった。異次元とこっちの世界を結ぶ通路、
มึงเล่านานมันนะ
ゲート。そしてゲートの向こうには魔物が
เอาง่ายๆนะคุณผู้ชมใครอยากรู้เนื้อเรื่องไปดูอนิเมะครับมาเฮ้ยมาถึงนี่เลย
くまで行ったのか。早く後を追わないと。
เราอยู่ในถ้ำเลยเหรอ กด L อ่ะฮะเอ้าผมเสียบจอยไว้ด้วยนี่ว่าอ่ะเราเล่นคีย์บอร์ดได้นะอันนี้ กดปุ่ม A อ่ะอ่ะกูเล่นจอยก็ได้อ่ะโธ่เอ้ย นะครับ A เพื่อวิ่งนะครับมา ใช้จอยเล่นได้ด้วยนะครับเกมนี้
リザードマンだ。群れからはぐれたのか。とりあえずここを通るにはあいつを倒さないと。
มาเฮ้ยเฮ้ยสู้ไฟแรกเหรอ มาดิ มาโอ้โหมามา
よし、
let's get it
今日はいい感じだ。
โอ้โหเฟี้ยวจัด โอ้โหลื่นไหลมากครับระบบ
な、なんだ、一体どこから現れたんだ。
ไม่รู้เหมือนกันมาอยู่ดีมันก็โผล่มาเอง
諦め
นี่ let's get it ฮึบฮึบล็อกเป้าไง
やっぱり一人じゃ無理なのか。
หลบหลบ เฮ้ยเฮ้ย
水篠さん、怪我してるじゃないですか。
โอ้เรียกได้ด้วย เอามาดิมาช่วยหน่อย
私が治します。
水木さん、
ชื่ออะไรนะ
ありがとうございます。
จูฮีจูฮีนะครับ ตอนแรกนึกว่านางเอกแต่หลังๆไม่ใช่นะอันนี้งงเหมือนกัน ไป เอออะไรอะ มีบอสเหรอมาดิ ชอบเลยบอสอะ
他の奴らと雰囲気が違う。
เจอ solo leveling หน่อย
すごく強そうだ。
ฮึบฮึบ นี่แหละนี่นี่นี่ฮึบหลบอุ้ยอุ้ยโอ้โหเอาเอา
あ、このまま死ぬわけには。
อืม มันล็อกเป้าไม่ได้เหรอ
誰か助けて。
เฮ้ยโอ้โหลุงมาว่ะแชงคูด
東野君危ない。
แชงคูดมา
あ、ありがとうございます。
ขอบคุณครับ อ้าวทีเดียวตายเลยเหรอโอ้โหแชงคูดโหดจัด เป็นห้องบอสนะครับ นี่ที่เราไปเจอรูปปั้นนะอันนี้นะครับ โอ้โหซีจีสวยมาก
扉のある部屋というのもまた珍しいな。はあ、よし、入ってみよう。
เฮ้ยทำไมข้างหลังตาขาวก็คืออะไรวะโอ้โห
雰囲気あるな。こんなダンジョンは
โอ้โหสุดยอดเกม
初めてだ。
detail อะไรแบบโอ้โหคมมากครับ สวยอะ ภาพสวยนี่โอ้โหไม่บอกนะว่าเกมคอมแบบ เกม พี ซี เลยนะเนี่ย ภาพสวยขนาดนี้ โอ้โหแล้วอวยไม่พักเลยเว้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยผมชอบนะผมชอบนะ
ゲートの向こう側には時として恐怖でしかなく、絶望に限りなく近い怪物が待ち受けていることもある。
เหมือน เหมือนเดิมครับ ใครอยากดูเรื่องก็ไปดูเมะได้นะครับตอนนี้มี ฉายอยู่นะ นะครับ สิบตอนแล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับเราได้อเวคขั้นที่สองครับอันนี้ มาแล้วแจ้งเตือน ท่านมีคุณสมบัติครบกำหนด ปฏิเสธเลย <laughs> หยอกหยอกนะเราต้องเล่นตามเกมไหมครับ แจ้งเตือนยินดีต้อนรับสู่การเป็น player โอ้โห ว่าผมว่ามาแล้วล่ะ ผมว่าผมเก่งนะจังหวะเนี้ย ชีวิตที่สองมา ผมเริ่มรำคาญจอยแล้วนะครับ ขออนุญาตไปเล่นคีย์บอร์ดแทนนั่น โอ้โหถอดจอยแล้วแม่งยังเป็นนี่อีกอ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ จอยก็จอยวะ เฮ้ยเคลียร์ครั้งแรก สุ่มกาชาได้ยังอ่ะ โอ้อยากสุ่มเหมือนนะ เฮ้ยเอ้าอ๋ออันนี้เราไม่ได้ทำตามกำหนดนะฮะ
よし。
เป็นตอนที่เราต้องวิ่งหนีครับ
ペナルティ時間終了まで生存。
ไปละ ไปเลยเว้ย
こいつらの攻撃を全部避けろってこと。
โอ้โห
くそ、いつまで走らないといけないんだ。
ไอ้ในเรื่องนี้รู้สึกจะกี่ชั่วโมงอะ
それよりここから生きて出られるのか。
สามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงวะ ในนี้แม่งแค่ยี่สิบนาที ยี่สิบวิดิ ไปแล้วกู วิ่ง วิ่งจังหวะนี้ ใครอยู่ก็อยู่อะผมวิ่งอะ อ่าเรียบร้อย
ペナルティクエスト？
ไว้ลงโทษนะครับอันนี้ ดื้อไงไม่ยอมไม่ยอมทำตามอะอันเนี้ย เออ วิ ว้าว
意識が戻ってからもうよっか、いくつか分かったことがある。
skip เลย skip เลยใส่ skip อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผม อ่านทั้งมังงะแล้วก็ดูเมะมาด้วยนะฮะคือเนื้อเรื่องผมแบบอยู่ในหัวแล้วไงเออนะครับ อ้าวนี่มันดาบที่ ยืมคนคนนั้นมานี่ว่า จำไม่ได้แล้วชื่ออะไรอ่ะ โอ้โหอาวุธสามารถ เปลี่ยนท่าโจมตีของซงจินวูได้ด้วยครับเฮ้ยเฟี้ยวว่ะอันนี้ นี่เรสเกเดตนะฮะ ไป skip เลยอันนี้คือ raid แรกนะครับที่ซงจินวูเข้ามาลองนะครับผม
ひどい悪臭だ。
หลังจากที่ได้พลังมานะอันนี้
これは獣タイプの魔獣かも。
อ้าวมาวิ่งเองให้ด้วยนะครับสวยเลย
狼。
มา
ゴブリン。
ฮึบ Starburst Stream เอาไม่ใช่เหรอโทษ อุ้ยโอ้โหเกมมันมันมากคุณผู้ชม แม่งแบบลื่นไหลสุดๆเขาไม่ได้จ้างนะ
ここまでなのか。女雑魚すら俺より強いとは。
ผมขายเองอันเนี้ย หลบได้อะ เริ่มมาแล้วผมอะ แกนบูแฟนตาซีเพลเยอร์ อืม หลบ ฮึบหลบ นี่ไม่ได้แดกอุ้ย มามามาชงเชงชงเชง เฮ้ยหลบจึ๊บอ่ะจับ เออมามาหลบหลบนะผมหลบมา อืม skill เป็นไงล่ะ โบบะโบบะโอ้ยโยโยโย มาอีกดิขอเยอะขอเยอะบอกเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยบอสมาเหรอมาดิ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะเกี้ยวกุดเหรอ
ここで怪我したら終わりだ。
ฮึบหลบ
せっかく命拾いしたのに、こんなとこで死んでたまるかよ。
นี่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 อืม เฮ้ยโอ้ใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ครูดาวอยู่ ฮึบหลบ อืออือ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหไม่ทัน มาเด้ มา
負けられない。
นี่เป็นไงล่ะท่านี้เท่จัด หลบโอ้ยหลบไม่ทันอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหโดนยับยับ ฮึบหลบอ่าไม่โดนนะอันนี้ เลดเกเดต ฮึบ
負けられない。
นี่เรียบร้อยครับ
俺だってやればできるんだ。
เอาเองก็ทำได้นะ เรียบร้อยโอ้โห double S เลยแรงอยู่แล้วอะนะ เออผมนี่ทรงจินวูของแท้ กูพูดเลยว่า up level นะอันนี้เอ้าเมื่อกี้กูสู้ไปยังเวลไม่ up อีกอะ เฮ้ยโอ้โหเหมือนในเรื่องครับ up stat นะอันนี้ ออไม้ออสเต็งมาล่ะ
戦おうぜ。
มา กระปิกกระบิงเจ้ากระปิกกระบิงเจ้า
生きている限りこの上なく熱く。
the back shot ตรงแต่ get feeling solo หมาเอาเอาฟันใครวะ เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย ย่า เรียบร้อย ไอ้ตัวอะไรเนี่ยลิงบาบูนเหรอ ซีซ่านั่นนายเหรอ
いつまでも下を向いてるわけにはいかないんだよ。強くなれるのなら
หลบมา นี่ไง อืม
このふざけたルールにだって従って。
ชงเชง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 นี่แน่ อืมอืม combo รัวๆ combo รัวๆเฮ้ยอะไรอะท่าใหม่
俺の判断にかかっている。
โอ้โหเท่ไปไหมอันนี้ เรียบร้อย จี จี easy ครับ
狼虐殺者か。いいな。
ได้ฉายามาแล้วฉายาซุงจีวูนะครับสามารถเพิ่ม stack อ่า
意外と楽に機関石が手に入ったな。
stack ให้เราได้นะผมบอกแล้วผมดูจริงครับดูมงดูเมะอ่านอะไรผมอ่านหลายรอบอ่ะผมบอกเลยผมว่าแฟนตัวยง
帰ろ。
Solo Leveling บอลแล้ววะมาดิลุยต่อหรือหันหลังกลับผมไม่ต้องถามเลยเฮ้ยโอ้โหรางวัลที่ได้รับมีด มีดนี้มันมีดในเรื่องนี่ว่าโอ้โห เหมือนเบ๊ะเหมือนเบ๊ะขอเจอหน่อยเด้บอสอะบอสงูครับอันนี้เออกู spoil ยับเลยมา
いつもの駅の面影ゼロだ。
มาแล้วโอ้โห เท่จัด มาดิ let's get it มา เลื้อยเลื้อยเหรอเลื้อยเอา
がダンジョンのボス。
ล็อกอะไรอ่ะ ฮึบหลบอ้าวไม่ได้แดกไม่ได้แดกเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
邪魔だ。
นี่แน่ let's get it หลบ นี่แน่
鱗で覆われていて、この短剣じゃ歯が立たない。あの分厚い鱗をどうすれば。
อืม มัดยงชุน อืม เก็บมันแข็งขนาดนี้เราสู้ไงได้ อืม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  นี่นะต่อยเข้าไป
最後のチャンスだ。
ตามมันไปเฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าวอ้อมหลังมาคอมโบไปตึงๆ
だから強くなるんだ。
เฮ้ยโอ้โห
そのためにここ俺の判断にかかっている。
จังหวะนี้ถ้าไม่ตาย ฮึบ มือเรียบร้อยเจ็บดิ เจ็บใช่ไหมล่ะ โอ้ยมาถึงเราเนี่ย อืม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 เอ้ยฮึบต่อย ฮึบ จะตายแล้วคุณผู้ชมนิดเดียว เรานี่มัน solo leveling จริง นี่แน่
今が
ต่อยไป
チャンスだ。
เรียบร้อยครับ เฮ้ยอะไรอะ มาดิ cutscene เก่ง cutscene อยู่แล้วเรา ขอเช็คงานหน่อย เหมือนในเมะป่ะ โอ้โห เท่กว่าในเมะนะอันนี้ คัดเลือกเนี่ยมาแล้วกันกาชาคุณผู้ชมมาแล้วล่ะ อ้าว ผมดวงดีนะผมบอกไว้ก่อนอันนี้ สมาคมฮันเตอร์ครับ รัฐเกาหลี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว rank S เขาเดินกันอย่างนี้เลยเหรอ
をすることができるんです。
สิบครั้ง ผมว่ามันบังคับให้ได้แชงคูดแน่นอนผมดูทรงแล้ว นะครับ ขอฮันเตอร์ชาได้ไหม
よし、それ。
ขอเมียเราอะ เออ ฮันเตอร์ชาต้องมาละ มาหน่อย ผมว่ามัน มันล็อกเว้ย วูเนอร์ทำไมนะผมว่ามันล็อกนี่ไง
私と組まない。
แชงคูดมาแล้ว สคริปต์เลย
は個人情報保護のためにニックネームを使うようにしてるんです。
อะไรอะ อ้าว เอส แอล แซด ไปดินี้นะครับแอดมาได้นะฮะผมบอกก่อน ผมรับหมด แบกผมด้วย character สองครับ chapter สอง character สองเลยวะ dungeon แตก เฮ้ยมันอยากสุ่มต่อคุณผู้ชมโมโถ เฮ้ยมาแล้วว่ะแชงคูดแชงคูด
よし、行こう。
มาลุงมาช่วยผมหน่อย เอาเล่นไหนลุงอะอ๋ออยู่ทางซ้ายมือนึกว่าจะออกมาช่วยสู้
かれちゃまずい。今はこのくらいにしておこう。
ลุงออกมาช่วยหน่อยลุงสวย นี่แหละ นี่นี่นี่
最後のチャンスだ。
เป็นไง เจอท่าพระเอกหน่อย
俺の判断にかかっている。
นี่เทศกาลเทนโช เรียบร้อยโอ้โห เราเก่งเกินไปหรือเปล่าวันนี้
俺は負けない。
แรงมาก บอสอะเฮ้ยผมขอ เฮ้ยเนี่ยมันไม่สอนแล้วปะ กูออกได้ไหมเนี่ย โอ้โหแม่งบังคับกูอยู่ยัง ยังไม่ปล่อยกูนะอันนี้ ปะโถเอ้ย Let's get it เฮ้ยมันมีปล่อย auto แล้วว่ะคุณผู้ชม รูป auto มาแล้วฮะ แม่งไม่หลบให้กูด้วยเออ เราเล่นเองดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้ไม่มันเลย auto เนี่ยนี่ต้องงี้มามานี่แหละเล่นได้ดั่งใจแชงคูดช่วยหน่อย สวย ไปครับ สำหรับใครที่สงสัยนะครับมี auto ไหมมีนะเกมนี้ ตัวอะไรวะเนี่ยแต่เท่ว่ะให้อภัย อ๋อ อ๋อถ้าเป็นบอสลุงจะออกมาช่วยอย่างนี้ได้เหรอเฮ้ยเฟี้ยวดิอย่างเงี้ย เอามันแล้วอย่างงี้เอ้ย
奴の防御さえ無力化できたら
ผมนึกว่าจะแบบ แบบว่าเรา solo dungeon คนเดียวตลอดครับแต่ถ้าแบบเป็นบอสอย่างงี้
勝てる。岩を突き破る強力な一撃を加えるんだ。
มีตัวออกมาช่วยก็ดีฮะจะได้แบบไม่เหงาอะ แล้วมันมัน นัวๆไป เบรกแล้วรีบสวย เบรกแล้วไง นี่ไง combo ไปคมๆเฮ้ยเฮ้ยบังบังบัง นี่แหละนี่ นี่มาดิ หลบ
俺の判断 に かかっている。
Let's get it ฮึบ นี่ อืมอืมอืมเรียบร้อยครับผมโอ้โห มันมันจริงๆ ขอฉากปามีด นี่ดูครับวันฮิตจอดบอกเลยโคตรเท่ฉากนะ อืมสมาร์ท ไม่ต้องอึ้งไม่ต้องอึ้งพี่เวลตันว่ะโทษที เฮ้ยนี่ไงเราเปลี่ยนโอ้โหเป็นหน้าหล่อแล้วครับตอนนี้ เราเปลี่ยนอาชีพแล้ว มา
なんだ。
เฮ้ยอะไรอะ ตัวฉันนี่คนนึงเหรอ หมาอุ้ย
いけるぞ。
เก่งเหรอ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  สู้เราได้เปล่าโอ้โหเท่จังวะ นี่นะนี่
負けられない。
นี่ไง โอ้โหมึงเก่งมากกูยอมรับเลย แต่ก็เท่านั้นแหละอืม โคตรทีแบบเราพระเอก เฮ้ยมาแล้วครับ นี่โอ้โหมันจะเท่ไปไหมเนี่ย โอ้โห ไอ้ที่มันเท่จังวะเฮ้ยผมชอบเกมนี้ว่ะ มันเท่ไป มีเติมไหมเติมเลย
完了。
โอ้มันเท่เกินไปอันนี้มันเท่เกินไปนะ ถอดฮูดได้ไหม หมดบังความหล่อหมด ไม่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  auto ไม่
ウォーミングアップでもするか。
auto ไม่ auto เราเล่นเองเนี่ยโหมันสุดแล้ว มา เจอเดสเก็ตเอ็ดหน่อย ฮึบโอ๊ยโอ๊ยยังไม่ชินยังไม่ชินนิดนึงโอ้ย ยังไม่ชินยังไม่ชิน ยังไม่ชินของใหม่ครับ อืม โอ๊ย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  อืม เอ้าทำไมไม่ล็อกให้วะ โอ้มันมันมัน ไป มามา หลบมา ฟัดฟัน ฮึบฮึบฮึบ
正面。
อืม นี่มาดิคอมโบเป็นชุดนะ ฮึบหลบ
逃がすか。
โอ้โหมันจะเท่ไปไหมอันนี้ อืมอืมอืม skill ติดพิษ
丸見えだ。遅い。
โอ้สวย อยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นแล้วอ๋อข้างบน อืม นี่นะ
切り刻んでやる。
โอ้โหโอ้โหมันมันจริงๆเว้ยเรียบร้อยครับเคลียร์
悪くない戦いだった。
นี่ มันจริงๆว่ะแต่เมื่อไหร่เราได้สุ่มเนี่ยเฮ้ยให้ให้ยังให้ได้ยัง อ่าหล่อดิผมหล่อดิมองกันเต็มมันโธ่
いいところに来たね。ちょうどあなたを探していたんだ。
อุ้ยคนนี้งานดีนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะผมบอกเลยว่ามันมากครับเกมนี้นะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาโหลดเล่นกันนะกับเกม Solo Leveling นะครับผมทั้งใน พี ซี และมือถือเลยนะครับทั้งระบบ Android และ iOS นะครับเขาไม่ได้จ้างนะเอออันนี้ มาโปรโมทให้ครับมันจริงครับเกมนี้ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นเกมอะไรกันต่อนะฮะ แล้วเจอกันครับผม